ขุดพบเรือเอี้ยมจุ๊นเรือข้ามฟากโบราณ ฝังดินนานหลายสิบปี คอหวยแห่ส่องเลขเด็ดเห็นชัดๆสามตัวตรงๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ รถแมคโครนะคะ ขุดดินปรับภูมิทัศน์ริมตลิ่งแม่น้ำแม่กลองนะคะ ฝั่งตรงข้ามวัดบ้านโป่งนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ คนขับรถแมคโครฝันเห็น มีเสียงผู้หญิงมากระซิบบอกว่าให้นำเราขึ้นจากดินหน่อยนะคะ สุดท้ายแล้วก็เจอจริงๆนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ มีการขุดพบเรือข้ามฟากโบราณนะคะ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเรือเอี้ยมจุ๊นนะคะ ที่บริเวณริมแม่น้ำแม่กลองนะคะ ฝั่งตรงข้ามวัดบ้านโป่งหมู่ที่สอง ตำบลเบิกไพร อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะคะ โดยที่ดินบริเวณดังกล่าวนะคะ กำลังปรับปรุงภูมิทัศน์ โดยเรือที่พบนะคะ อยู่ลึกลงไปในระดับผิวดินประมาณกว่า หนึ่ง เมตรนะคะ ในสภาพผุพังตามกาลเวลานะคะ และยังพบว่ามีเครื่องยนต์สมัยเก่าติดตั้งอยู่ด้วยนะคะ นายวัชรพงษ์ด้วงชำนาญอายุ สี่สิบสอง ปีนะคะ คนขับรถแมคโครนะคะ เล่าว่าได้รับการว่าจ้างจากผู้รับเหมานะคะ ให้มาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณบ้านของลูกค้าซึ่งปลูกอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง ก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งจากเจ้าของที่ดินว่ามีเรือข้ามฟากถูกฝังอยู่ริมแม่น้ำ พร้อมนิมนต์เจ้าอาวาสวัดปลักแลดมาจุดธูป สี่สิบห้า ดอก เพื่อทำพิธีเปิดทางนะคะ แต่ก็ไม่พบนะคะ กระทั่งเวลาเที่ยงคืนนะคะ เขานอนหลับขณะนอนหลับนะคะ ได้ได้ฝันแล้วก็ได้ยินเสียงหญิงสาวนะคะ ไม่เห็นตัวนะคะ มากระซิบที่ข้างหูบอกว่าให้นำเราขึ้นจากดินให้หน่อย ซึ่งเชื่อว่าต้องมีเรื่องจริงๆนะคะ จากเสียงที่ได้ยินนั้นน่าจะเป็นเสียงของแม่ย่านางเรือ จนรุ่งเช้านะคะ จึงเล่าเรื่องในฝันที่เกิดขึ้นให้กับเจ้าของที่ดินฟังพร้อมกับขออนุญาตขุดหาต่อ จนกระทั่งนะคะ พบเรือโบราณในที่สุดนะคะ ซึ่งหลังจากนี้ เจ้าของที่ดินจะกู้ซากเรือขึ้นมาทำความสะอาดก่อนจะเคลื่อนย้ายไปเก็บไว้ที่วัดปรักแกลดนะคะ อยู่ที่ตำบลเบิกไพรต่อไปนะคะ ด้านนายพันศักดิ์ทองเปลวนะคะ อายุ หกสิบห้า ปีนะคะ อดีตคนรับจ้างขับเรือข้ามฟาก เปิดเผยเรื่องราวย้อนกลับไปกว่า สามสิบ ปีว่า เรือลำนี้เป็นเรือเอี้ยมจุ๊นในอดีตเป็นเรือขนส่งและจำหน่ายสินค้ามาจากจังหวัดสมุทรสงครามล่องแม่น้ำขึ้นมายังตลาดบ้านโป่ง ต่อมามีชาวบ้านติดต่อขอซื้อเรือเพื่อมาทำเป็นเรือข้ามฟากที่ท่าเรือเขียว ปัจจุบันตั้งอยู่บริเวณหอสมุดประชาชน เทศบาลเมืองบ้านโป่ง หมายเลขประจำตัวเรือคือ หนึ่งห้าสาม สามารถบรรทุกคนได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนต่อเที่ยว จนกระทั่งวิถีชีวิตและการคมนาคมเปลี่ยนไปนะคะ จากเรือเป็นรถยนต์ และมีการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำ ทำให้กิจการเรือข้ามฟากต้องปิดตัวลง ส่วนเรือได้ถูกผูกจอดทิ้งไว้ริมท่าน้ำ เมื่อถึงฤดูน้ำหลาก เรือหลุดลอยตามกระแสน้ำก็จมลงบริเวณนี้นะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ แน่นอนนะคะ เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไปนะคะ มีการขุดพบเรือโบราณนะคะ ได้มีชาวบ้านพากันเดินทางมาดูเรือจำนวนมากนะคะ พร้อมกับสำรวจและหาเลขจากซากเรือที่ถูกค้นพบด้วยนะคะ และเลขประจำตัวเรือ นั่นก็คือ หนึ่งห้าสาม นะคะ ชาวบ้านจะเอาไปลุ้นโชคในงวดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แม่ย่านางเข้าฝันนะคะ บอกว่าอยากขึ้นจากน้ำนะคะ แล้วก็เจอเรือจริงๆนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หมายเลขเรือคือ หนึ่งห้าสาม นะคะ ก็ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ